สนับสนุนโดย Macquarie DW28
พูดคุยกับคุณปิงประกิตนะคะ
เคป่ะ
คุณปิงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณปิงคะตลาดจะย่อต่อไหมคะ หรือว่าน่าจะถึงเวลาที่ต้องเด้งแล้วคะ
ครับก็ ตอนนี้เนี่ยตลาดมันลงมาเจอ แนวรับสำคัญนะครับ1677อาจจะมีหลุดลงไปบ้างแต่ผมกำลังลุ้นว่าดัชนีจะต่ำกว่า1677นะครับ เพราะว่า MACD มันก็จะตัด signal line ลงมาสัญญาณลบก็จะเกิดขึ้นนะก็หวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่าราคาปิดวันนี้ไม่ต่ำกว่า1677เราก็จะพอเอาตัวรอดไปได้อีกหนึ่งวันนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ไม่สู้ดีทั้งในและก็นอกประเทศนะครับนอกประเทศก็รัสเซียยูเครนตึงสุดๆนะครับการที่ปูตินเขาไปเซ็นรับรองตัว โดเนตสก์กับลูฮานเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ใหม่มากนะเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วตัว สภาดูมาเขารับรองกันไปตั้งนานแล้วก็เหลือแค่ให้ตัวปูตินเซ็นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะสถานการณ์มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมันมีแต่จะแย่ลงใช่ไหมครับต่างประเทศก็เสี่ยงนะครับส่วนในประเทศเองผมมองเรื่องของสถานการณ์โควิดในประเทศ ที่กำลังระเบิดขึ้นเนี่ยน่ากลัวนะครับแล้วเดือนหน้ายิ่งน่ากลัวก็ตรงที่ว่าสาธารณสุขจะปรับวิธีการรักษาพยาบาลเป็นรักษาตามสิทธิ์แล้วด้วยเนี่ยโอ้โหความวุ่นวายมันจะเกิดขึ้นนะครับ ภาพรวมแล้วตอนนี้เลยหนักสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับการไป long call DW อย่างที่เรา สัปดาห์ที่เราได้ปิดไปแล้วเนี่ยก็ดีแล้วอย่าไป long call นะฮะส่วนจะ put ไหมเนี่ยขอเวลาดูก่อนนะเช่นเดียวกับตัว short future ผมว่าก็อย่าเพิ่งโอเคเราปิด long future ไปแล้วเราอยู่เฉยๆก่อนแต่ถ้าต่างประเทศเนี่ยผมแนะนำว่าเปิด put ได้เลยทั้ง SPX NDX DJI ช่วงนี้นี่น่า put มากนะครับ
ค่ะ ก็ยังคงต้องระมัดระวังทั้งสองตลาดทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็กลยุทธ์เล่นลงนะคะ ส่วนตัวทิศทางทองคำก็ยังขึ้นต่อนะคะ
ใช่ครับน่าเปิด long ทองคำนะผมว่าภายใต้สถานการณ์นี้เราต้อง hedging port ด้วยทองนะครับ
ค่ะ นะคะ แต่อาจจะต้องรอจังหวะไหมคะ หรือว่ายังไง เพราะมันก็ดีดขึ้นมาแล้วเหมือนกัน
ก็ตามสบายครับก็
<laughs>
น่าเอาอยู่แล้วครับตอนนี้นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับมุมมองวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับ
สำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะ คนที่เล่นขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะ ในฝั่งของเซ็ต50นะคะ แนะนำให้ทำการปิดสถานะนะคะ ใครที่ลองคอนะคะ DW ขึ้นมาในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ จากการแนะนำของคุณปิงประกิตนะคะ แนะนำให้ปิดทำกำไร Take Profit ค่ะ แต่ว่าจะพูดไหมเดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังมีตัวเลขที่ต้องลุ้นกันว่าตลาดบ้านเราจะหลุดหรือไม่ ถ้าไม่หลุดก็จะขึ้นต่อนะคะ แต่ถ้าหลุดก็ลงลึกนะคะ ส่วนตลาดต่างประเทศ S&P 500 Index แนะนำนะคะ กลยุทธ์เล่นลงค่ะ SPX 28P 2203C นะคะ ค่า Gearing 16.2 Sensitivity 0.21 เก็งกำไรขาลงนะคะ จากปัจจัยลบนะคะ ที่กดดันบรรยากาศการลงทุนตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ เรื่องของ ความขัดแย้งระหว่างประเทศนะคะ แต่ว่าในทางตรงกันข้ามผลักดันทำให้สินค้าโภคภัณฑ์อย่างทองคำแล้วก็น้ำมันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ก็อาจจะบริหารจัดการพอร์ตของตัวเองด้วยการเพิ่มสัดส่วนของทองเข้ามาได้ด้วย แต่ว่าฝั่งของต่างประเทศ S&P 500 Index DW28 นะคะ แนะนำเป็น Put XPX 28P 2203C ค่ะ ท่านนักลงทุนสามารถที่จะติดตามนะคะ การวิเคราะห์ต่างๆนะคะ บทวิเคราะห์คำแนะนำดีๆ จาก DW28 ได้เพียงแค่เป็นเพื่อนทาง LINE นะคะ สแกน QR Code มุมจอหรือเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย m c q u a r i DW28 ติดตาม